สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะเก Florence Room ค่ะ วันนี้นะคะเกจะมาแต่งหน้าตามคุณชมพู่อารยานะคะ ในงานเมือง Canne Film Festival นะคะ ในวันที่ 2 ที่มีชื่อลุคว่า Aura Look นะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยการเตรียมผิวนะคะ วันนี้นะคะเกใช้ Primer นะคะของ L'Oreal นะคะ ชื่อรุ่นว่า Lucent Magic นะคะ สังเกตที่หน้าไหมคะ คลิปอันนี้เนี่ยถ้าเกทำอะไรติดขัดประการใดนะคะ เกขออภัยเนื่องจากว่าอุปกรณ์เกไม่พร้อมเลย แล้วเกคลิปนะคะ ที่เมืองไทยกระจกก็ไม่มี ทีนี้นะคะ step ที่2นะคะ แต่งตามคุณชมพู่เขาใช้ตัวนี้ค่ะ Lucent Magic นะคะ BB Cream นะคะ ที่มีสารกันแดดนะคะ SPF 19 นะคะ บวกบวกบวก ลงไปที่บริเวณใบหน้าเลย พอบีบออกมาเนี่ยสีมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ใกล้ๆ เกเป็นสิวเนื่องจากว่าเกมาอยู่เมืองไทยนะคะแล้วแพ้อากาศ แล้วตอนนี้เกใช้ยารักษาสิวอยู่นะคะ แล้วยารักษาสิวเนี่ย มันจะกัดให้แห้งมันเลยเป็นอย่างเงี้ยดำๆนิดนึงค่ะ คือเกอยากทำคลิปให้เพื่อนๆดู เกไม่อยากหายไปไหน แต่เก อายสิวอะค่ะ ทีนี้ต่อมานะคะ เราจะมาลงรองพื้นกันวันนี้นะคะ เกใช้ อันนี้ค่ะ Lucent Magic นะคะ เกขอโทษด้วยที่ไม่ได้บอกชื่อสีเพราะว่าเกดันเอากล่องรีบเอาไปทิ้งอะค่ะ ใช้มือเลยครั้งนี้ คิดอยู่นานมากที่จะทำคลิปนี้เพราะว่า คือเกต้องการจะรักษาสิวให้หายก่อน แต่แบบเฮ้ยมันนานมากแล้วอะค่ะ เพราะว่า อากาศมันร้อน แพ้อากาศด้วยอะไรหลายๆอย่าง เนื้อรองพื้นตัวนี้เนี่ยเนื้อจะค่อนข้างจะเบานะคะ เพราะเขาก็เขียนอยู่แล้วว่าสีมันว่ามัน light อะค่ะ อากาศเมืองไทยร้อนอย่าไปโบกหนามากเลยเนาะ ทีนี้นะคะเห็นไหมคะ ยังเห็นคราบมรสุมของ รอยรักษาสิว เนื่องจากว่าเกกำลังรักษาสิวอยู่นะคะ ที่คาง เกจะใช้นะคะคอนซีลเลอร์ที่มีส่วนผสมของยารักษาสิวนะคะ ตัวนี้ค่ะ Eucerin เหมือนเดิมตัวเดิมตัวโปรดเลย นะคะ ไปที่สิว
Are you ready for this? Are you?
ถ้าในคลิปนี้ติดขัดประการใดเขาขออภัยจริงๆนะ อุปกรณ์เขามันไม่ค่อยเอื้ออำนวย แต่เกเนี่ยตั้งใจจะทำให้เพื่อนๆดูเลย เวลาใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้มันอาจจะต้องกดถึง2รอบนะ คือแต้มไปก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ดูนะคะ แน่นๆเลยนะ เอานิ้วกดแบบแน่นๆเลยนะ มันกำลังจะตกสะเก็ดอะค่ะ มันเลยแดงแบบไม่ไหม้ เกเป็นคนแพ้ง่ายมากแบบ จนบางครั้งแบบมันดูโอเวอร์เกินไป ทีนี้นะคะเราจะมาลงแป้งกันวันนี้นะคะ เกใช้ของ L'Oreal นะคะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า L'Oreal Lucent Magic นะคะ Skin Illuminator SPF 19 นะคะ PA บวกบวกบวก มันเป็นรุ่นเดียวกับรองพื้นนะคะ แต่อันนี้มันเป็นแป้งแบบ Compact นะคะ คือแป้งผสมรองพื้น นี่เนื้อเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม ยังไม่ได้ใช้เลย พับหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ก็ปาดแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไปที่หน้า เกจะใช้ไม่เยอะนะ เพราะว่าเกกลัวมันเป็นคราบอะค่ะ คือ แต่ถ้าใครที่แบบต้องการการปกปิดเนี่ยก็จัดหนักเลยค่ะ โบกเข้าไปเลย ทีนี้นะคะ เราจะมาเขียนคิ้วกันอันนี้นะคะ เกใช้ของ L'Oreal นะคะ ดินสอเขียนคิ้ว เกขอโทษทีไม่รู้สีอะไรแต่สีมันน้ำตาลนะคะ คือเกดันเอากล่องไปทิ้งอะค่ะ สีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยค่ะ คือดินสอเนี้ยมันจะมี3หัว มีแปรงนี้ก่อน เกก็จัดระเบียบทรงคิ้วนิดนึง อ่ะ เขียนคิ้วนะคะ เกจะวาดเป็นโค้งคิ้วไปก่อน เขียนตามโค้งคิ้วเราอะค่ะ จะเห็นได้ว่าในลุควันที่2ของคุณชมพู่อารยาเนี่ย คิ้วก็ยังชัดอยู่นะคะ ชัดของคิ้วเนี่ยอาจจะยังจะดูเบากว่าในลุควันที่1นะคะ ที่เกเคยแต่งไป อันนั้นนะคะเป็นคุณชมพู่อารยานะคะ อันนี้เป็นชมพู่อาริเยนค่ะ เพราะว่าเย็นจริงๆค่ะ เพราะว่าสิวขึ้น แล้วก็ใช้ที่มันตรงกลางอะค่ะ ที่มันเป็นหัวฟองน้ำ เป็นเหมือนเนื้อ shadow เนี่ยค่ะ ลงไปตรงหัวคิ้วอะค่ะ ต่อมานะเราจะมาแต่งตากันนะ อันนี้มันเป็นของ L'Oreal ชื่อรุ่นว่า Super Liner นะคะ Gel Magic Pen นะคะ มันเป็นสีทองนะคะ สีทองเลยตาไปที่ เนี่ย บนบริเวณเปลือกตาเป็นรูปวงรีนะคะ มันจะเป็นสีทองใช้ตัวนี้เนี่ยเพื่อเป็นคล้ายๆกับ Eye Primer นะคะ แต่แค่มีสี เพื่อให้เนื้อ Eye Shadow ติดทน และนานยิ่งขึ้นนะคะ นี่นะ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหม ก็เอานิ้วแบบเกี่ยนิดๆหน่อยๆพอ มาต่อมาเลย เราจะมาแต่งตากัน อันนี้นะคะที่คุณชมพู่ใช้ในลุควันที่2คือ palette อันนี้นะคะ เปิดมาปุ๊บมันจะมีอย่างนี้นะ ใช้ไอ้นี่เลยฟองน้ำที่เขาให้มาเลยสีทองอันนี้นะจุ่มไป กด ตรงที่เราทา ไอตัวเจล มาติกเพนสีทองทับไปเพื่อให้สีมันแน่นๆ ถ้าเห็นไหมยังไงเกขออภัยนะกระจกเขาไม่มี เขาใช้กระจกไหนเนี่ยที่มันเป็นแป้งผสมรองพื้นมาในการแต่งหน้าครั้งนี้ แล้วก็จุ่มสีทองเนี่ยไปอย่างนี้เลย นี่เลยใต้คิ้ว คือให้ทั่วเปลือกตาค่ะ แต่สีมันจะต่างตรงบริเวณเปลือกตาเพราะว่าตรงนี้เราได้ลงสีทองไปที่ในตอนแรกที่ลงเป็นรูปครึ่งวงรีนะ ทีนี้นะเราก็จะใช้อันนี้เลย สีเขียว จิบจิบ ไปตรงรอยพับของตา แค่ตรงรอยพับเท่านั้นนะคะ ทีนี้ เราจะใช้แปรงนะคะ ของ Laura Mercier ที่เกใช้บ่อยๆที่เป็น Limited Edition หัวมันคล้ายๆกับแปรง MAC 226 นะคะ จุ่มกับสีม่วง เคาะ ในการคัดเบ้า ดูนะคะ เคาะอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้กับแปรง MAC 217 เบน เกแต่งอาจจะไม่เหมือนนะคะเพราะว่าหน้าเก ไม่ได้ เป็นลูกครึ่งแล้วก็เกสวยสู้คนชมพู่ไม่ได้แต่ อันนี้เนี่ยเราก็เอาเขามาเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าเพราะว่าการแต่งหน้าเนี่ยสามารถทำให้เปลี่ยนบุคลิกคนทำให้คนดูดีขึ้นดูสวยขึ้น เห็นไหม แล้วก็ใช้กับแปรงอีอันเดิมเมื่อกี้เนี้ย Laura Mercier ที่เป็นหัวน้อยๆเนี่ยนะคะเพราะมันเป็น Limited Edition เห็นไหม จุ่มกับสีทองตอนแรก ในการทำเป็นหัวต่อ แล้วก็จุ่มกับสีม่วง นี้ นี่ ขอบตาล่าง แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ อันนี้มันเป็นรุ่นว่า Super Liner นะคะ Ultra Sharp อันนี้นะ สีดำหัวเล็กมากๆเลยอะ แล้วก็ใช้ L'Oreal นะคะ Super Liner นะคะ อันนี้สีน้ำตาลเข้ม กันน้ำ 24 ชั่วโมง ในการเขียน inner นะคะ เราจะมาปัดมาสคาร่ากันวันนี้นะคะ เกใช้รุ่นอะไรเนี่ย Curl Impact Collagen Mascara นะคะ ปัดขนตาบนและขนตาล่าง แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ เนื่องจากว่าคุณชมพู่เนี่ยขนตาเนี่ยเขาจะดูฟุ้งๆและจะดู soft แต่เกขอโทษจริงๆ เนื่องจากว่าขนตาปลอมที่เกติดมาวันนี้คือเกก็ไม่ได้ลองมาก่อนแล้วเกเพิ่งซื้อค่ะ พอติดออกมาแล้วมัน เยอะไปนิดนึงค่ะ ต่อมานะคะเราจะมางัดดั้งกันนะคะ Can Make Nose Shadow นะคะ ใช้กับแปรง Max 224 คือคุณชมพู่อารยาเนี่ยจมูกโด่งมากเพราะว่าเป็นลูกครึ่งนะคะ แต่ของเกเนี่ย เป็นคนไทยค่ะ แล้วก็ ดั้งน้อยมากเลย ก็เลยต้องอาศัยการ ไฮไลท์ดั้งจมูกนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่เลยสีขาว ให้มีดั้งขึ้นมาหน่อยไอ้ตรงดั้งจมูกเสร็จแล้วนะจ๊ะ ตัวเดิมเลยก็อย่าลืมตรงนี้ด้วยล่ะ นะเราจะมา contour กันแบบใช้ แป้งนะคะ ใช้เป็นแบบ powder วันนี้นะคะ เกใช้ของแถมที่เกเคยบอกไปคลิปก่อนหน้านี้เป็นของคาแรงนะคะ สีเบอร์ 2 สี medium นะคะ ใช้กับแปรง Face Blender นะคะของ Bobbi Brown ในการ contour หน้า คือถ้าเก ไม่ contour เนี่ย แล้วเวลาถ่ายรูปหน้าเกจะดูแบนๆ เพราะว่าเกไม่ได้เป็นคนแบบหน้าเรียวเล็กอะค่ะ แล้วก็ที่กราม แล้วก็ตรงกรอบหน้า เพราะว่าคุณชมพู่เนี่ยหน้าเขาเป๊ะมาก หน้าเขาแบบว่า เล็กๆอะค่ะ แล้วก็ไม่มีกรามด้วย มาเราจะมาปัดแก้มกันนะจ๊ะ วันนี้นะคะเกใช้ของ L'Oreal นะคะ ชื่อสีว่า Sunset Gold นะคะ เดี๋ยวเกจะเปิดดูให้ดูข้างในใกล้ๆนี่แน่ สวยไหม นี่นะคะ เกจะใช้กับแปรงที่เขาให้มาเลย คือการปัดแก้มของคุณชมพู่เนี่ย อันนี้คือเกเห็นแค่ในรูปภาพนะคะ เขาจะปัดไม่เยอะมาก นะคะ เพราะว่าเขาเน้นให้ใบหน้าเนี่ยดู glow glow นะคะ ว่าลุคนี้เนี่ย ชื่อลุคว่า Aura Look นะคะ ในงานเมือง Cannes Film Festival ในวันที่ 2 เราจะมาทาปากกันมี 2 สีนะคะ ชื่อว่า Luna นะคะ เบอร์ 611 กับสีเบอร์ 806 นะคะ ชื่อสีว่า Irish โอ้ยไม่กล้าออกสำเนียงอีกแล้วขี้อายอะค่ะ เขาใช้ 2 สีนี้ผสมกันนะ แล้วเกก็จะใช้กับแปรงที่ทาลิปสติกนะคะ ของเกที่ใช้ประจำคือ Louis Young นะคะ Retractable นี่นะเกเอา2สี อย่างนี้นะ มาไว้ที่หลังมือนะ แล้วเกก็จะเอา2สีเนี้ยผสมกัน ก็ทาไปที่ ริมฝีปากของเรา ตอนนี้ปากเกก็แพ้เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเป็นแค่ที่คางนะ คือเกแบบเหมือนอากาศมันร้อนๆอะค่ะ ปากเกเป็นเม็ดทั้งปากเลย แล้วตอนนี้ มันหายเป็นเม็ดแล้ว แต่มันตกมันลอกค่ะ เป็นแผ่นๆเลย แล้วเมื่อวานเกก็แอบไปแกะมันด้วยดีเลยเนาะ เกไม่อยากเป็นคนที่แพ้อะไรง่ายๆเลย เพราะว่า มันดูแบบน่าเบื่อ แต่มันก็คิดในทางที่ดีนะ ดีกว่าเราไปเป็นโรคร้ายๆนะ เราก็ยังโชคดีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ how to แต่งหน้าตามคุณชมพู่อารยา นี่คือเกอัดเดินมาหาแสงนะคะ เนื่องจากว่าข้างนอกเนี่ยฝนตกหนักมาก แล้วก็ ไม่มีแสงเลย เกเลยต้องมาเปิดหน้าต่างแล้วมาถ่ายดูใกล้ๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ how to แต่งหน้าตามคุณชมพู่อารยานะคะ ในงานเมือง Cannes Film Festival ในวันที่ 2 ที่ชื่อลุคว่า Aura Look นะคะ เกจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เกใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของ L'Oreal Paris ทุกอย่างเลยนะคะ ยกเว้นในการ highlight shading จมูกกับการ contour หน้าเนี่ยเกไม่ได้ใช้ของ L'Oreal ก่อนอื่นเกต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทาง L'Oreal Paris แห่งประเทศไทยเนี่ยได้ส่งชุดของขวัญชุดนี้มาให้เกแต่งหน้าตามคุณชมพู่อารยานะคะ เกอาจจะแต่งหน้าเนี่ยไม่เหมือนคุณชมพู่อารยา แต่เกเอาแรงบันดาลใจมาจากคุณชมพู่อารยานะคะ แล้วก็เอามาประยุกต์ในรูปแบบของเกให้มันเข้ากับโครงหน้าของเกนะคะ เกจะหลับตาแล้วให้ดูใกล้ๆว่าเกทาตายังไงนะคะ อันนี้เห็นมองใกล้ๆใช่ไหมคะ และหลับตา
Are you ready for this?
สำหรับวันนี้บายบายค่ะ
Are you?
ขอบคุณมากค่ะ